สวัสดีค่ะ มากินข้าวราดแกงนะคะ นี่หน่อไม้แล้วก็มีแคบหมูนะคะ อย่างนี้เลยแคบหมูสามชั้นทอดนะคะ อร่อยนะคะกรอบนะคะ กรอบเลยค่ะ มากินข้าวกันค่ะ วันนี้กินแกงหน่อไม้นะคะ ข้าวแกงหน่อไม้ไก่ไก่ ค่ะ พร้อมแคบหมูนะคะ กินไปด้วย ก็กรอบกรอบกรอบนะคะ อร่อย ได้จานเดียวจบเลยค่ะ ข้าวราดจานเดียวนี่ก็ใช้ได้แล้ว เอาน้ำแฉะๆหน่อย ชอบกินลักษณะเนี่ยราดแบบนี้แหละค่ะ กินง่ายด้วย กินง่ายแล้วคล่อง ร้อนนะคะอากาศ อากาศร้อน บางวันนี้ เปิดพัดลมก็ยังร้อน คิดว่าเป็นลมร้อนเนี่ยแบบมันเข้ามาเปิดน่ะ หนาวก็หนาวไม่นานนะ หนาวแป๊บเดียว กินกันกินกันจ้า กรอบมากเลยนะคะเนี่ย เป็นหมูสามชั้นทอด มันไม่เยอะนะคะ น้ำมันเขาทำแบบแห้งเลย4 ถุงร้อยนะคะ เท่ากับถุงละ25 บาท แต่เขาอร่อยและคุ้มค่าเลย ถุงขนาดนี้นะคะ ถุงละ25 บาทเนี่ย อร่อยอร่อยเลยค่ะ แต่ต้องรัดหนังยางให้แน่นนะคะ แล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้จะกรอบตลอด ไว้ข้างนอกจะนิ่มถ้าแช่ตู้เย็นแล้วมันจะแข็งค่ะ ให้กินจะหมดจานเลยนะคะอร่อย กรอบไม่แข็ง ก็กรอบก็กรอบค่ะ กินหมุนจานเลยเนี่ยอร่อยไม่รู้ตัวอร่อยมากๆ ชอบหน่อไม้ชอบแกงเป็นคนชอบแกง กินแกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้แบบเนี้ย ถ้าแกงก็ชอบกินแกงแบบว่าปลานะ ไม่ปลาค่ะเป็นไก่แต่ปลา ถ้าแกงนี้มันไม่ถูกต้องกินต้องทำเป็น แกงไก่นะคะ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนปลอดภัยบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ